มัดไว้ก็บ่ค่อยได้สระยามมื้อแลงก็ห้ามื้อก็สระห้ามื้อก็บ่สระ แต่ว่าตอนเช้าต้องสระทุกมื้อ ก่อนนอนตอนตอนเที่ยง นี่เป่าร้อนทีนี้จะเป่าเย็น เขาชินเรานะเขาเฮ็ดแบบย้ายเฮ็ดให้ประจำนี่สินะ ห้างเทียกับย้ายห้างเทียกับยายบีห้างเทียกับตาเล่เป่าซอยกันนี่ แต่ถ้ามื้อเนี่ยมันง่ายมันง่ายย้ายก็สิได้เฮ็ดให้ ถ้ามื้อใดยากไปธุระไปก็เฝ้าเฮ็ดก็เฝ้า เช้ายาก็โทรมาอยู่ยาแตน ว่าสิพาเราไป ดูเบิ่งหามันได้ของคืน วันนี้เพิ่นได้ว่ามื้อนี้ตำรวจสิมาสอบปากคำอยู่ก็เลยสิได้นั่นไหม ภาวนาให้เราได้คืนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็หา ลูกเต้าก็หามาให้ตัวสิสะสมไว้ตั้งแต่ สมัยใด ว่าเพิ่นสิได้ซ้ำนั่น ภาษามาหาเอาไปตัวให้ผู้เอาก็ได้บ่ได้โตนกัน ของมีวิทย์สองบาทของมีแตนหกบาท ของปลาดเห็นแล้วปลาดมันหลงมอง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อดลบันดาลใจให้โจรมันกลับใจเด้อ เอาคืนมาให้เราซะ เดี๋ยวโตนอยู่ ให้เรื่องมันปกติก่อนยังสิไปหาเล้ายาก็ได้ไปช่วงนี้แล้วก็สิยากเราก็สิ มีแต่โทรหากันเอาเด้อบ่แม่นว่านั่นเด้บ่ได้ปล่อยถิ่มปล่อยหยังดอกแต่ว่าเด็กน้อยมัน อยู่ที่ก็สิ ย่านไปวุ่นวายนำเพิ่น มีกำลังใจอยู่ดอกหลานโทรหาอยู่มื้อเช้านี่มันเอิ้น จ้า เพชรทองพลอย ย่าเขาเอิ้นมื้อเช้านี่ กำลังใจให้คุณย่าแตนเด้อกับวิกเด้อ ให้ได้ของคืนเด้อ อะไรนะลูก ฮะไหน อ๋อตกใจ ปูไต่ใช่ไหมที่ตกใจ ยายฟังไม่ค่อยถนัด เสร็จแล้ว ผมมีหลางามแล้วคุณนะ เป็นผมมีหลาบ่จ้า คุณนะโอ้ยมาเบิ่งข้างหลังเนี่ยคุณโอ้ย พี่น้องเอ้ยคุณนะผมข้างหลัง คุณนะ คุณนะสวย เอิ้นเต้นพร้อมนี่นะเอิ้นนะเอิ้นนะเอิ้นนะติงติงนะดิงดิงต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 ะนะดิงดิงติง มึงข้างหน้าได้ป่ะนี่ มึงข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเป็นยังไงเนี่ย ว้ายข้างหน้าว่าผู้ให้แค่นี้ไหมโอ้ยข้างหน้าไหมพี่น้อง พูดน่ะ พูดน่ะ พูดน่ะหลานสาวข่อยแม่ พูดน่ะ อันนี้น้องเพชรมณี เพชรมณีนะคะสวัสดีค่ะ ชุดสวยไหมคะอันนี้ป้า อันนี้แม่แม่แนนซื้อให้ อ่ะคนนี้ คนนี้อาบก่อนนะคะ ดูข้างหลังคนนี้นะคะ อันนี้น้องเพชร โอนิพลอยอินทรมณี เนี่ยคนเนี้ย ชุดสวย ผมม้ายาวอีกแล้วนี่ ยายจะได้ตัดผมให้แล้วนี่ มึงข้างหลังพี่น้อง ข้างหลัง ผมข้างหลังเขายาวเด้ นะ นะ ผมสวย สวยมาก แดง นี่คนเจ๊ดึงเจ๊ดึงเจ๊ดึง เสร็จแล้ว หนูเสร็จแล้วนะคะหนูอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ไปนอนแล้วนะคะให้คุณตา ให้ตาไปกวยตีมันนี่ ไม่ใช่ละคน ให้ละน้องเพชรไม่ใช่ละเพชรอยู่นี่พลอยอยู่นี่ ไหนลูกไหน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ได้จ้าหันข้าเจ้าถามเขามา อ่าบำรุงสมองจากคุณยายนะคะคุณยายส่งมาให้
น้องเพชรเลย
มาสองขวด
น้องเพชร
จะให้กินทุกวันวันละสองจุดห้าซีซีนะคะนี่
น้องเพชรจ๋า น้องเพชรเอานี่มานี่
ยายจะให้กินแล้วลูก มานี่ไงตาทำนมยังนี่
มา ยังเลย เดี๋ยวตาทำไม ขวดอยู่ไหนเนาะ
เอาขวดใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวได้ยายเอากินยาให้กิน วิตามินให้กินก่อน
เอาไม่เอา เอาไม่เอา ได้ยินว่าไม่เอาเอาไหม
เอาลูกอ่ะ ทำยังไงทำยังไง อ่าน้องเพชรนะคะ
จะปีนขึ้นไปไหน
อือหืออร่อยไหมคะ
ทำพลอย
อร่อย อร่อย มาพี่พลอยมา